ฮอดแล้วพี่น้องฮอดบ้านแล้วครับ ฮอดบ้าน มื้อนี้วันที่15ครับ15ธันวาครับบ่าย 2บ่าย 3หรอไหม ผมก็ฮอดบ้านผมก็สีข้าวไปส่งข้าวกับอีพ้องหั่นก็แล้วบ่าย 3นี่ครับ นี่พี่น้องเมื่อวานมีพัสดุมาส่งนะครับ พัสดุมาส่งนะครับ จากทางไกลนะครับ 79.9 เหรียญค่าส่งป้าด จาก พี่คาวินนะครับ ที่พวกผมเอิ้นพี่เควินเควินล่ะครับ จริงๆเพิ่นบ่ได้ชื่อเควินนะครับ มันชื่อคาวิน นี่ครับพี่น้อง ส่งมาให้กล่องใหญ่เลย เป็นของขวัญ วันเกิดนะครับ ย้อนหลังเพราะว่ามาบ่ทันนะครับ จริงมันมาได้ละ2มื้อแล้วล่ะครับมื้อสองมื้อแล้วล่ะ เดี๋ยวผมสิมาแกะให้เบิ่งครับ ขอบคุณพี่เควินมากๆนะครับพี่เควิน อายขอบใจอายหลายๆเอ้ยขอบคุณอายหลายๆเด้อครับ เดี๋ยวผมขอตั้งกล้องกัน สวัสดีพี่น้องเทื่อหนึ่งนะครับ พี่น้อง โอ้ยเมื่อยมาแต่ส่งข้าวหั่นนี่ครับ มาฮอดก็อีพ่อยังสีข้าวบ่ทันได้แล้วครับก็ฟ้าวไปส่งข้าวให้เพิ่น นะครับ บ่าวสุกสลบสลายแล้วครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง มาจากอเมริกา คนแรกนะครับพี่คาวิน นอกนั้นก็มีแต่จากออสเตรเลียครับจากป้าจากออสเตรเลียนะครับ อันนี้จาก USA เทื่อแรกนะครับ ตื่นเต้นอยู่เด้เนี่ย แล้วว่าเราสิเซอร์ไพรส์นะครับ <laughs> ตื่นเต้นแฮงครับพี่น้องก็ ผม แบบว่าถ้าได้ของจากเมืองนอกมันตื่นเต้นบ่ว่าจากเมืองนอกจากไสก็ได้ครับ มันแบบว่า เราก็ปลื้มใจนะครับ ว่ามีคนฮัก แพงเอ็นดูเรานะครับ ผมก็ ขอบคุณขอบใจ FC พี่น้องหลายคนนะครับ ที่บ่ว่าจะเป็นผู้บ่ได้ส่งของให้ผมก็ถือว่าแบบว่าก็ขอบคุณเพราะว่าเพิ่นช่วยเบิ่งช่วย support ช่วยเบิ่งโฆษณาให้ได้มีรายได้เฮ็ดคลิปเนาะครับ ให้มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิป อันนี้ผมก็ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณหลาย ๆ นะครับบ่ว่า ขอบคุณทุก ๆ คนล่ะครับซั่วสิบ่มีคนหนึ่งมันก็บ่มาฮอดมื้อนี้เนาะครับ พี่น้องบ่มาฮอดหลายซับมื้อนี้ สำหรับหมื่นน้อยๆนี่ผมก็สำหรับผมมันก็หลายแรงครับ คนเบิ่ง3,000 2,000จั่งซี้ผมก็ดีใจคักล่ะครับ1,000ผมก็ดีใจแล้วพี่น้อง เนาะมันก็แต่ละคนก็บ่ส่ำกันนะครับ อันนี้ เพิ่นส่งมาให้ตั้งแต่มื้อวันที่ เท่าใดล่ะ วันที่ 4ครับ ฮอดบ้านวันที่ 12 วันที่ 12ครับ 12 ธันวา มา เราสิมาเปิดกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ ของอ้ายเควิน เราสิมาเบิ่งนำกันครับพี่น้องว่าเพิ่นฝากหยังมา ป๊าด คือหลายแท้ หมวก Adidas หมวก Adidas ครับ เดี๋ยวขออนุญาตเอาออกจากกล่องเบิดเนาะ ป๊าด มีแต่เสื้อผ้านะ โอ้ เดี๋ยวเปิดการ์ดก่อน เป็นการ์ดอวยพรนะครับ วันเกิด แน่นอนนะครับ นี่ Birthday wish for someone special. Happy birthday. May all your wish come true on your special day. Happy birthday น้องทรายต่อ I hope you have a wonderful time on your special day. Your birthday Calvin. Happy birthday. นี่ครับ การ์ดเพิ่นเขียน อุตส่าห์เขียนมาให้ ขอบคุณมากๆครับอ้ายเควิน ขอบคุณหลายๆเด้อครับอ้าย เดี๋ยวผมเอาใส่ซองไว้นะครับ น่าสิมีของหลานน้อยนำ เพิ่นว่า
อ้ายิ้มในตัวงาม
<laughs> เอาแม่มาเบิ่ง
อ้า
<laughs> ของหลานสาวเดี๋ยวสิใส่ให้เพิ่นเบิ่ง นี่ครับพี่น้อง เสื้อผ้าหลานน้อย
อ้ามันจะตัวงาม
นี่ครับ เอาไว้ใส่วันคริสต์มาสครับ เออ ได้เสื้อใส่วันคริสต์มาสแล้ว ว่าสิซื้อชุดซานตาคลอสให้เพิ่นอยู่ครับ
โอเคก็เลยซื้อ
แต่ว่าบ่ได้ซื้อแล้วล่ะ ได้แล้ว <laughs>
จะฮักเนาะ
เป็นตาฮักดีครับชุดซานตาคลอสของหลาน ไอ้ชุดไอ้เทศกาลวันคริสต์มาสเนาะ พอได้มีใส่ตอนแรกผมว่าสิซื้อให้เป็นไอ้ชุดไอ้กระโปรงอะครับ เป็นชุดแดงๆน่ะ บ่ได้ซื้อเนาะ นี่ครับอ๋อมีแต่ชุดตาฮัก แต่ว่าเมืองไทยบ่ได้หนาวเด้อครับ <laughs> ว่าสิหนาวก็บ่หนาวจักเทื่อขอบคุณอ้ายเควินแทนหลานน้อยหลายๆเด้อครับอ่ะแม่ ป๊าด เลารู้ว่าผมมักยี่ห้อนี้ใส่ เลาซื้อมาให้อีกล่ะ เสื้องามๆครับ ขอบคุณอ้ายหลายๆเด้ออุตส่าห์ส่งมาตั้งไกล นี่ก็หมวกอีก มีแต่หมวกครับ ขอบคุณอ้ายเควินหลายๆเด้อครับพี่น้อง ขอบคุณอ้ายกับเอื้อยหลายๆเด้อ อ้ายเควินกับแฟนเนาะ โอ้ยชุดใหม่สิใส่มื้ออื่นบ่นี่ซักมื้อแลงแล้วก็ใส่มื้ออื่น <laughs> ใส่ไปลาวมื้ออื่นบ่ครับอ้าย มื้ออื่นบ่าวสุกเพิ่นสิเหมารถไปส่งครับ ป๊าด แบบงามตัวนี้ ป๊าด แต่ว่ารู้ว่าเสื้อเนี้ยมันอุ่นครับ ผมชอบใส่แบบเนี้ยครับ มันเป็นขนเป็ดข้างในอะครับ อันนี้เบอร์ L แกว่าผมใส่เบอร์ L ได้อยู่ครับ ขอบคุณพี่ทรายมากๆเด้อครับ โอ้ยร้อน <laughs> ว่ากะสีเข้าแล้วครับ ขอบคุณอ้ายหลายๆเด้อครับตัวส่ำนี้ก็ดีใจคักล่ะ ได้ เสื้อผ้าล้นแล้วครับ เสื้อผ้าจาก อเมริกาจ
เยอะเลยเนาะตัวใหญ่บ่ต่อตัว
ากหม้องอื่น ตัวใหญ่อยู่
ใหญ่อยู่ มันงามงาม
เนี่ย อันงามครับ ผมมักแบบนี้ครับ
เสื้อผ้าไหว
เชิ้ตฮาวาย
แต่หนึ่งหมูแต่ผามื่นหมดว่า
ผ้ามื่นๆครับผ้าแนวนี้มันใส่ได้หลายปีเดะพี่น้อง ผมเคยซื้อตัวหนึ่งอะ
เป็นพัน
4 5 500ล่ะ ผมซื้อตั้งแต่10 ปีที่แล้วอยู่โรบินสันศรีราชา เสื้อตัวลายๆขาวๆจนใส่ได้เท่าคุมื้อนี้ครับ
เออ
มันขาดนิดเดียวหม้อง มันใส่ได้โดนอีหลีเดะครับพี่น้องเสื้อแนวนี้
นี่ก็น่ะใช่ไหม โอ้ย ของดีว่ะ
ขอบคุณอ้ายหลายๆเด้อครับ
ผ้ากันลมบ่นี่
อุตส่าห์แม่นเสื้อกันลม ของเจ้าก็ได้ล่ะเสื้อกันลมจากป้า วัน เพิ่นอุตส่าห์เขียนมาให้ดีใจครับ ขอบคุณอ้ายมากๆเด้อครับ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับ ก็ ฮักแพงกันเนาะครับ ผมก็ บ่มีหยังหลายนะครับพี่น้อง แอบของขวัญวันเกิดก็ได้หลายครับ ปีนี้ก็ถือว่า ก็ขอบคุณทุกๆคนนะครับ ทุกๆโมเมนต์ก็คือความทรงจำดีๆเนาะพี่น้อง มันก็ ปลื้มใจนะครับ เป็นความทรงจำดีๆเนาะ ก็ บ่มีหยังหลายครับ เดี๋ยวครับ เดี๋ยวบ่าวคำศรีสิเอาไปร้อย <laughs> บ่าวคำศรีเวลา มันบ่ได้บุลลีกันนะครับ พวกผมเว้าแบบเว้าเลียนแบบกันให้มันหัวซื่อๆครับ มัน ก็เป็นตาอยากหัวอีหลีครับพี่น้อง เลาสอนคือผู้ใดล่ะคือเบิดครับ สอนตาแกดก็คือจั่งที่พี่น้องเห็นนั่นแหละ มันพวกผมก็บ่ได้ถือสากันเรื่องนี้นะครับบ่ได้ถือว่าเป็นการบุลลีอิหยัง เพราะว่าพวกผม สนิทกันอยู่แล้วครับ มันก็อยู่ในขอบเขตเนาะ มันบ่ได้เกินแบบว่าเกินงามนะครับ มันอยู่ในขอบเขตเนาะพี่น้อง หลายคน อาจสิบ่เข้าใจนะครับ แต่ว่าก็ อยากอธิบายให้พี่น้องฟัง อยากให้พี่น้องเข้าใจทุกๆคนนั่นล่ะครับ ก็ จั่งใดก็ ขอบคุณอีกเทื่อหนึ่งนะครับ ขอบคุณอ้ายเควินอีกเทื่อหนึ่ง ส่งมาจากบักไกลๆหนึ่ง ค่าส่งก็บักหลายๆนะครับก็เสียดายเงิน ผมจักหน่อยผมก็สิได้ไปอำเภอนะครับ ไปตลาด ซื้อไก่ บ้านนะครับ มาให้อีพ่ออ่อมใส่ผัก แล้วก็ไปปรับสมุดบัญชีให้เลานะครับ เพราะสิบ่ค่อยได้อยู่บ้านเนาะ มันก็ ต้องไปยามมื้อแลงจั่งซี้ครับ ก็มาฮอดแต่นคร เอ๊ยแต่มุกดาหารนะครับ ไปนอนกุดโง้งอยู่บ้านกุดโง้งวัดเกษมสุขเมื่อคืน พระอาจารย์เพิ่นก็ต้อนรับดีหลายครับ ต้อนรับดีแรงครับ คลิปผมลงมันโหลดบ่ได้ครับ มันเราก็ได้ลงหว่างบ่ายสองครับพี่น้องหว่างผมก่อนผมไปส่งข้าว ผมก็เลยฟ้าวลงนะครับ เพิ่นเห็นผมมักใส่หมวกเพิ่นก็เลยซื้อหมวกมาให้ครับ ทุกๆคนนั่นแหละครับ พี่น้อง Happy Birthday อุตส่าห์เขียนการ์ดมาให้เนาะโรแมนติกเด้ครับพี่น้อง มื้ออื่นก็ สิได้ ไป ส่งบ่าวสุกนะครับพี่นิวัฒน์น่าจะกลับลาวนำครับ เพิ่นโทรมาหว่างหั้นนี่เนาะเพิ่นว่าเดี๋ยวอ้ายสิกลับนำเพิ่นว่า อ้ายสิไปรับอยู่ขนส่ง ก็สิไปจัก2มื้อ3มื้อล่ะครับฟ้าวมาหาเฮ็ดเวียกเจ้าของต่อนะครับ พอมันได้ จัก เหรียญจักใดเนาะครับ ถ่ายคลิปไปจักสองสามมื้อมันก็ได้เพิ่มนะครับ มันก็สิอาจสิได้ อยู่บ้านมันก็สิได้น้อย มันก็สิบ่ถึงนะครับ เพราะว่าหลังมกรามาปีใหม่มันก็สิได้น้อยเนาะ อิ่มแล้วบ่ มันก็สิได้น้อยนะครับพี่น้อง ก็เลยแบบว่า เออ อดเอาซะเดือนนี้ ไปหาถ่ายหลายๆหม่องให้มันได้หลายๆวิวนะครับ มันก็พอสิได้ค่าน้ำมูกน้ำมัน ค่าเที่ยวปีใหม่อยู่เนาะครับ มันถึงบ่ได้หลายก็ เฮาก็หลายสำหรับเฮานะครับ อาจสิบ่หลายสำหรับผู้อื่นนะครับ คนเบิ่ง 3-4 พันผมก็ดีใจแล้วล่ะครับพี่น้อง เพราะว่าคนเบิ่งโฆษณา รู้สึกว่าคนเบิ่งโฆษณาให้หลายครับ เพราะว่าน้อยๆวิวนี่ เพราะว่าเหรียญมันขึ้นหลายนะครับ คนเบิ่งเฉลี่ยคลิป 20 นาที คนเบิ่งเฉลี่ย 5-6 นาทีนี่ก็ถือว่าโอเคแล้วครับพี่น้อง มันก็ถือว่าเป็นการเบิ่งโดนนะครับ เป็นเวลาเฉลี่ยในการเบิ่งคลิปเฮาโดน คลิปเฮาเป็นตาเบิ่งนั่นนะครับ มันก็อาจสิแบบได้จำนวนเงินสะสมหลายขึ้นนะครับ นั่นล่ะครับพี่น้องครับ บ่อยากเว้าหลายนะครับ เรื่องนี้ก็เป็นการเฮ็ดเวียกนะครับ ไปนำนะครับ มื้ออื่นบ่าวสุขเพิ่นก็ว่าไปส่งแหน่ เดี๋ยวสิออกค่าน้ำมันให้ อ่ะ ไปก็ไปครับ บ่ว่ากัน ต่างว่าเจ้าของไปถ่ายคลิปนำนะครับ แต่มื้อแลงว่าสิโทรหาบ่าวดอนอยู่ ว่าสิกับบ่าวอีว่าสิไปหาไถนา ไถนาแซงซอยเพิ่นนะครับ จักมื้อ แล้วก็รู้สึกว่าบุญนาขาม 17 มั้งครับ ก็บุญบ้านนาขามวันที่ 17 มีหมอลำเรื่องบ่ คือลำวงก็บ่แน่ใจนะครับ ก็บ่ได้ถามเพื่อความชัวร์ แต่ว่าก็สิไปไถนาซอยบ่าวดอนจักมื้อครับ ไปกินไปเล่นอยู่หั่นเนาะ เดี๋ยวถ่าย ว่าสิเบิ่งโป้มน้ำไปให้อีแม่นำไอ้ไดโวนะครับ ไดจมน้ำ ไดสูบน้ำครับ เอาล่ะครับพี่น้อง ก็คลิปนี้ก็เว้ามาหลายแล้วก็ขอบคุณอ้ายเควินหลายๆเด้อครับ สำหรับของขวัญวันเกิดนะครับ ย้อนหลังนะครับ มันมาทีหลังเนาะ จริงๆเพิ่นก็ส่งให้ก่อนหน้านั้นแล้วล่ะ มันซั่วสิมาฮอดเนาะ ขอบคุณอ้ายเควินกับแฟนหลายๆเด้อครับ ขอบคุณมากๆนะครับ อันนี้ผมจะซักเลย แล้วก็ผมจะใส่พรุ่งนี้ ผมสิใส่มื้ออื่นให้อ้ายเบิ่งเด้อครับ ผมมักแฮงเสื้อแนวนี้ครับ ผมเป็นคนมักเสื้อแนวนี้ เฮ้ย เอาไปใส่มื้อบุญอยู่ลาวดีกว่าครับ เอาไปใส่มื้อไปเบิ่งรำวงดีกว่าครับ มื้อเดินทางใส่ชุดหยังก็ได้เนาะ เอาล่ะ เดี๋ยวผมสิขออนุญาตนะครับ ไปตลาดก่อนนะครับพี่น้อง ไปตลาดแล้วก็ไปอัปสมุดบัญชีให้อีพ่อนะครับ คลิปนี้ก็สิได้ไว้ส่ำนี้นะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกๆคนเด้อครับ ขอบคุณอ้ายเควินกับแฟนหลายๆนะครับ ที่อุตส่าห์ส่งของมาให้นะครับ คลิปนี้ก็สิได้ไว้ส่ำนี้นะครับ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้อง มื้ออื่นสิไปลาว ก็ฝากพี่น้องนะครับ เบิ่งโฆษณาให้แหน่นำเด้อครับ ซอยสนับสนุนกันไปเรื่อยๆนะครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ